สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับเดี๋ยวคืนนี้นะเรามาคุยกันถึงโปรเจกต์เจ๋งๆโปรเจกต์เด็ดๆที่เอาใจ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงของ Red Bull กันดีกว่าโปรเจกต์นี้ก็สุดคูลเลยนะฮะ ก็คือการที่พวกเขาเนี่ยนะครับให้นะครับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเป็นแฟน เอฟ ซี ของทีมเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมโดยการแข่งขันกันประกวดนะครับลวดลายสีสันกราฟิกต่างๆนะครับที่จะดีไซน์มาแล้วเป็นลวดลายสีสันของรถแข่ง อาร์ บี สิบเก้า ของทีมเนี่ย ก็จะเปิดโอกาสให้นะครับว่าใครมีความคิดสร้างสรรค์ยังไงเนี่ยทำแล้วก็ใครชนะมาก็จะได้ สิทธิในส่วนของการที่จะเป็นแขกนะครับแขกพิเศษแขกรับเชิญของทีมโดยตรงเลยนะฮะจะ มา Meet and Greet นะครับแต่กิจกรรมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมส่วนไหนยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้คงจะได้รู้กันใช่ไหมล่ะ แล้วที่มากไปกว่านั้นเลยก็คือฝีมือการออกแบบของผู้ชนะเนี่ยนะฮะ จะถูกนำมาใช้งานจริงครับไม่ใช่ว่าเอามาไว้ในรถเป็นตัวโชว์นะฮะก็คือในอเมริกาก็จะมีการแข่งขันอยู่สามครั้งเลยนะครับเพื่อนๆฮะในสุดสัปดาห์นี้อีก สามสี่ วันเนี่ยที่ไมอามี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นที่ออสตินแล้วก็จะเป็นที่ลาสเวกัสเนี่ย ผลงานก็จะถูกนะครับใช้ในรถแข่งของแม็กซ์แล้วก็ของเชโก้จริงๆเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยฮะ ก็มีการ ตั้งกรรมการตัดสินมาก็คือเป็นคนใน Red Bull นั่นแหละครับมีทั้งคริสเตียนฮอร์เนอร์หัวหน้าทีมแล้วก็มีสามคนนะครับจากหุ้นส่วนใหญ่จากผู้บริหารเนี่ยมา แล้วแน่นอนนะครับก็ต้องมีสองนักแข่งทั้งแม็กซ์แล้วก็เชโก้ด้วยนะครับในการที่จะมาดูแนวคิดดูการออกแบบนะครับว่า ชอบใครคนไหนยังไงแล้วก็ตัดสินกันออกมาซึ่งก็ได้ผู้ชนะเลิศไปแล้วนะครับในอามี่ในไมอามี่เนี่ยก็คือเป็นนักศึกษานะครับจากอาร์เจนตินาในสาขาการออกแบบ ดีไซน์กราฟิกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าตรงสายนะแล้วก็เธอก็เป็นแฟนตัวยงของ Red Bull ด้วยนะฮะก็ชนะนะครับก็คือ มาติน่า อาเดโนนะครับจากอาร์เจนตินาลวดลายสีสันก็ถือว่าตามรูปที่ขึ้นมาให้ดูนะครับก็มันจะมีความ โดดเด่นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าความเป็น ความเป็นตัวตนของทาง Red Bull กันอยู่ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโครงการลักษณะนี้ไหมกับทีมอื่นนะ มีหรือเปล่าฮะที่เปิดโอกาสให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมได้มีส่วนในการดีไซน์ต้องเรียกว่าเป็นดีไซน์ออกมาทั้งคันเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะไปดีไซน์แค่เล็กๆอะไรนิดๆหน่อยๆเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ถือว่าด้านนอกเนี่ยทั้งคันกันเลย ถือว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับอ่าโดดเด่นคือก็มีทั้งความหวานอ่ามีความหวานแล้วก็มีความดุดัน ลวดลายสีสันที่มันเป็นพื้นเดิมของทาง Red Bull เนี่ยมันก็อาจจะมีความดุดันอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็พ่วงความหวานเข้าไปด้วยด้วยสีด้วยการดีไซน์ที่อาจจะมีการใส่ อะไรที่มันเป็นคำว่าไมอามี่เนี่ยเข้าไปก็ถือว่าผสมผสานกันได้อย่างลงตัวแล้วก็เลยนำมาซึ่งนะครับการชนะเลิศตรงนี้นะครับจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเขาแข่งกันเท่าไหร่นะครับกี่คน ใครทราบข้อมูลตรงนี้ก็เอาเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะแต่คิดว่าน่าจะเยอะอยู่อะ หมายถึงว่าคนที่เข้าส่งผลงานเข้ามาประกวดเนี่ยนะสุดท้ายก็กลายเป็นอาเดียโนคนนี้นะครับที่ ผลงานยอดเยี่ยมที่สุดนะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับคริสเตียนฮอร์เนอร์กันนะฮะว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะฮะกับเรื่องของตรงนี้แล้วก็โปรเจกต์ตรงนี้มาแล้วก็ผลงานที่ชนะของอาเดียโนเนี่ยครับรวมทั้งเจ้าของผลงานเองว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปฟังพร้อมกันครับคริสเตียนฮอร์เนอร์ก็ออกมาบอกนะครับว่าสำหรับโครงการ Make Your Mark อ่านะครับนี่คือชื่อของโครงการนะผมลืมเอ่ยเอ่ยไปครับโครงการ Make Your Mark เนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมมากเลยมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้แฟนๆของพวกเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบนะครับดีไซน์ในตรงนี้กันมากับสามรายการที่จะแข่งขันในอเมริกาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะไม่เคยเห็นทีมอื่นเคยทำมาก่อนแน่ๆนี่คือสิ่งที่ฮอร์เนอร์บอกครับและเขาก็กล่าวต่อไปว่ามันก็สำคัญสำหรับทีมเลยนะที่จะมีส่วนร่วมกับแฟนๆในสิ่งที่พวกเราก็จะมอบโอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษเนี่ยให้กับพวกเขา ผมคิดว่ามาติน่าอาเดียโนเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็การออกแบบดีไซน์ก็ดูน่าทึ่ง ถ้าคุณจะได้เห็นมันในรถแข่งคันจริงๆ การออกแบบยังคงรักษาความเป็นตัวตนของพวกเราเอาไว้แต่ก็มีการสื่อความเป็นไมอามี่นะครับในตัวของ อาร์ บี สิบเก้า ออกมาด้วย แล้วเรามันก็จะมีความโดดเด่นแน่นอนเมื่อคุณเห็นรถคันนี้อยู่ในสนามแข่ง นะครับ ในส่วนของทางเจ้าของผลงานละฮะอ่านะครับอาเดียโนนะครับมาติน่าอาเดียโนนะก็รู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้ก็จะบินไปที่ไมอามี่นะครับเพื่อที่จะไปรับชมการแข่งขัน อย่างใกล้ชิดกับทาง Red Bull นะครับเธอก็บอกออกมาว่านี่มันคือความฝันเลยนะฮะทั้งชีวิตที่จะได้ออกแบบรถแข่ง เอฟ วัน เธอบอกว่าตอนที่ฉันรู้ว่าฉันชนะเนี่ยฉันก็แทบช็อกเลยแล้วก็พูดไม่ออกเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อมันเลยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนฝันที่บ้าๆเลยล่ะเธอกล่าวนะครับ แล้วก็เธอกล่าวต่อไปว่าสิ่งแรกที่ฉันคิดเมื่อเริ่มออกแบบก็คือเรื่องของ Aerodynamic นะครับอากาศพลศาสตร์เนี่ยว่ามันจะไหลผ่านแล้วก็มันก็ จะพาดผ่านลากไปตัวรถได้ยังไง จากนั้นมันก็จะเคลื่อนที่ยังไงบ้างมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วแค่ไหน และนั่นก็คือแรงบันดาลใจของฉันจากนั้นแน่นอนว่าฉันก็อยากจะเป็นเอ่อฉันก็อยากจะทำให้สื่อถึงความเป็นไมอามี่ด้วยแล้วก็การแข่งขันในไมอามี่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือแรงบันดาลใจเรื่องนี้ แล้วเธอก็กล่าวนะตั้งแต่ที่เริ่มที่จะเรียนปริญญาในด้าน graphic design เนี่ยนะครับ ฉันก็อยากจะออกแบบบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับรถแข่งอย่างเช่นชุดของนักแข่งอ่าเครื่องชุดของนักแข่งต่างๆหมวกกันน็อกนะ ก่อนหน้านั้นก็ มีอยู่วันหนึ่งที่อยากจะทำงานในในส่วนของเกี่ยวกับ เอฟ วัน เนี่ยก็เลยได้รับโอกาสจากตรงนี้จาก Red Bull ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก และนี่ก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็นการ แข่งขันครั้งแรกนะครับของฉันล่ะ แล้วรถที่ออกแบบด้วยฝีมือของฉันและฉันก็จะอยู่ในโรงรถมันก็เป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นมากๆโอ้โหนะฮะนี่ก็คือเป็นการไปดูรถแข่งครั้งแรกด้วยนะฮะ ก็แฟนๆของทาง เอ่อของทาง Red Bull นะครับที่เล่นเกมนะฮะสายเกมเนี่ยรู้สึกว่าลวดลายสีสันตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะ ถูกบรรจุเข้าไปในตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนจะมีการวางจำหน่าย ในวันที่ สิบหก มิถุนายนก็คือประมาณเดือนกว่าๆนะครับเรื่องของซีรีส์เกม เอฟ วัน เนี่ยเราอาจจะได้เห็นลวดลายสีสันลวดลายนี้นะครับคาดว่านะฮะทุกคน นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ากิจกรรมสุดคูลนี้ของ Red Bull เนี่ยโอ้โหมันเจ๋งนะ ผมเองก็เห็นตรงนี้นะครับความพยายามของพวกเขาที่จะใช้คำว่าคืนกำไรให้แฟนๆมันก็อาจจะใช่ฮะ ใช้ความคำว่ากระชับนะครับพื้นที่เข้าไปนะฮะให้ ใกล้ชิดแฟนๆมากยิ่งขึ้นก็คงจะถูกต้อง มันเป็นกิจกรรมที่ มันทำให้แฟนๆเนี่ยได้ได้มีส่วนร่วมแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าพวกเขาจะได้เป็นแขกพิเศษอย่างเดียวนะฮะมันเหมือน มันเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ใน ในวิดีโอในอะไรต่างๆมากมายในโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะครับของทั้งทีมเองของทั้งใครก็แล้วแต่ทั้งโลกเนี่ยมันจะจารึกไปไปตลอดไม่มีใครไปลบมันหรอก คือต่อให้คุณมีกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ มันก็ได้ชื่อว่าอ๋อเราไปเจอนักแข่งไปเจออะไรซึ่งผมคิดว่า นักผู้ออกแบบที่เป็นที่เป็นผู้ชนะเนี่ยนะครับมาติน่าคนนี้เธอก็คงจะมีกิจกรรมเหล่านั้นอยู่แล้วนะคงได้เจอทั้งแม็กทั้งเชโก้นะครับได้เจอ บรรยากาศจริงๆเนี่ยนั่นก็คือประทับใจเนี่ยสุดๆอยู่แล้วแต่ผลงานที่เธอดีไซน์มันเองกับมือเนี่ยจะอยู่ในรถแข่งจริงๆอ่านะครับมันก็คงจะเป็นอะไรที่โอ้โหนะแค่ผม ผมเห็น moment เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าตื้นตันแทนนะครับถ้าสมมติว่าลองลองเป็นผมนะผมไม่มีส่วนในการที่จะออกแบบดีไซน์และสีรถที่ผมนั่งคิดนอนคิดนะครับว่าจะเอาแบบไหนยังไงดีเนี่ย แล้วมันก็ไปประทับอยู่ในรถแข่งทีมที่ผมเชียร์เนี่ย มันจะสุดๆขนาดไหนแค่ไหนยังไงกันบ้างไม่แน่ใจนะฮะว่าโมเดลนี้เนี่ยจะมีทีมอื่นเนี่ยนะครับก๊อปไอเดียไปหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้มีมีทีมไหนทำบ้าง ผมคิดว่าน่าจะยังนะถ้าอ้างอิงจากคำพูดของคริสเตียนฮอร์เนอร์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไม่ไม่มีใครทำเหมือนเราเลยเนี่ย โอ้โหนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อให้ก๊อปไปยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรอกอยากจะเห็นกิจกรรมแบบนี้ฮะ อยากจะเห็น การมีส่วนร่วมของ แฟนๆนะครับจากทางบ้านนะครับ ว่าโอเคแหละคุณก็ถ้าคุณแจ๋วคุณเจ๋งพอเนี่ย คุณก็มีโอกาสนะครับที่จะ meet and greet กับนักแข่งทีมโปรดได้เนี่ย แล้วผลงานของคุณก็จะเรียกว่าไป ประทับไว้นะครับในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะฮะว่าเนี่ยนะฮะการออกแบบเนี่ยได้ได้รับการเอ่อเรียกว่าโลดแล่นเข้าไปในสนามแข่งจริงๆแล้วยิ่งสมมุตินะฮะว่าถ้า Red Bull กลายเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ยิ่งจะเป็นอะไรที่มันสุดๆจริงๆนะครับทุกคนอันนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับวางแผนเคลียร์งานกันหรือยังสำหรับเพื่อนๆที่จะติดตามในสุดสัปดาห์นี้ สุดสัปดาห์นี้มันในอเมริกาทุกคนทราบกันดีใช่ไหมเวลามันดิฟจากบ้านเราเนี่ยหลายชั่วโมงฮะ การฝึกซ้อมแต่ละรอบการแข่งขันเนี่ยนู่นนะฮะ มาในช่วงเกือบจะสว่างเลย <laughs> ดูเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องนอนต่อแล้วฮะ ผมก็แต่ละปีนะครับการแข่งขันที่นี่ผมก็จะใช้แผนนั้นแหละ ก็นอนตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มนอนเลยนะฮะตั้งแต่หัววันเลยแล้วก็ตื่นมาก็ชงกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วก็โอเคตาสว่างแล้วก็ดู พอดูเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องหลับต้องนอนนะครับก็จะพยายามหากีฬาอย่างอื่นดูส่วนมากจะเป็นฟุตบอลนะฮะฟุตบอลก็จะดูอย่างต่อเนื่อง อ่ะใครสนใจจะเอาแผนของผมไปใช้นะฮะแต่ถ้าใครบอกว่าจะไหลยาวเลยก็โอ้โหผมผมคงไม่ไม่ไม่สามารถขนาดนั้นครับ <laughs> มันหนักเกินจริงอยู่นะครับว่าสุดสัปดาห์นี้ไม่มี MotoGP นะฮะไม่มีแต่ เห็นเวลาแล้วจะตกใจนะครับอ่ะผมยังไม่ขึ้นเวลาเดี๋ยวผมคงไปโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนแหละแต่ทุกท่านคง คงเดากันออกยะอ่าไม่ยากนะใช่ไหมฮะคนเคยดูกันทุกปีทุกปีมาอยู่แล้วเนี่ยเรื่องยิ่งไปบอกว่าต่อให้ไม่เป็น เอฟ วัน นะฮะเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่อเมริกาเนี่ย ทุกคนทราบดีกันอยู่แล้วแล้วเวลามันดิฟกันเยอะนะครับ เวลากันดิฟเยอะแบบนี้ก็ต้องทำใจถูกไหมฮะต้องทำใจแต่ กิจกรรม ในที่นี่มันอลังการงานสร้างมากๆนะฮะงานอีเวนต์ต่างๆที่ไปโชว์ในอเมริกาเนี่ยมันสุดๆกันอยู่แล้วนะฮะทุกคนอ่ะยังไงเสียนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับแฟน เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงของ Red Bull ของท่านนี้นะครับอ่าเป็นนักศึกษาสาวจากอาร์เจนตินานะครับมาติน่าอาเดียโนนะครับที่เรียกว่าผลงานเข้าตากรรมการจังๆแบบนี้ก็ได้สิทธิ์นะครับบินไป meet and greet กับ Red Bull Racing กันคงจะบินมาแล้วมั้งป่านนี้นะครับแล้วก็ลวดลายสีสันที่ออกแบบมาก็จะได้เห็นนะครับอ่ะทุกคนว่าสวยไม่สวยยังไงก็ตัดสินกันเอาเองกันนะครับลากันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ